มันใกล้หมู่ว่าถือโอกาสมาเยี่ยมบ่มีหยังมาฝากเด้
โอ้ยมันต้องมาต้อง
แต่ โดยโดยอยากมาว่าเออมันมาใกล้แล้วมันบ่มันมันแล้วมันบ่ได้ไกลก็เลยว่าเออ
เออมันมาใกล้กันนะ มิตรนอนอยู่นี่เฮาก็ได้บ่ได้ไปไสมาไส
แวะ อ่าแวะมาเยี่ยมหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจ
โอเคโอเค
เออ เอานั่งเดี๋ยวบ่ต้องลุกไปไสดอก
บ่เดี๋ยวน้ำไม่กิน
บ่นั่งก่อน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  จังไดแน่ตอนนี้
แม่บ้านบ่อยู่เด้แม่บ้าน
บ่ไม่ยังบ่เป็น
ไปรักษาตัวกรุงเทพ
เนี่ย เป็นหยัง
หมอนัด
หมอนัด อ๋อ
กับฟอกนี่ล่ะหมอนี่
บ่
ฟอกแขนนี่
โอเค
แตก แท่งนี่สามสี่เที่ยเห็นนี่จนกว่ามันสิติดกันไหม
เวลาเขาขอนี่แจ้งก็เสียงเล่นบ่
ข้างกับเส้นนี่นะเส้นดำกับเส้นแดงเขาเอามาต่อกันแล้วนี่ไว้ต่อ
อืม
เขาผ่าตัดต่อกันไว้
อืม
เส้นเส้นดำนี่ออกเส้นแดงนี่เข้า
อืม
บานมือมันแตกเขาติง
อืม
เขาจาม ปกติเขาไว้ติงในแขนนี่เขาจาม
ลักษณะการฟอกมันเป็นอะไรมันมันไหลเข้าไหลออกนี่บ่หรือจังได
เรื่อง มันก็ไหลจากตัวเข้าไปเครื่อง
เออไปเครื่องก่อน
ไปฟอกอยู่เครื่องเลยก็ไหลกลับมาไปเข้าเส้นแดง
พอ ไหลกลับมาคืน โอ
ไหลออ้กจากเส้นดำนี่มันต่อกันอยู่
ตัวไหลจากเส้นดำ
สองเส้นมันสิแท่งสองเที่ย
อื
นี่มันแท่ง
ม
เลี่ยงเส้นยังไง มันสิ ห้าปีสิบปีไปก็โอ้
อื
ยังไงครับ
ม ไหลไหลเข้าไหลออกโอ้
แล้วแล้ว เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดของฟอกนี่มาแต่ล่ามานี่
แล้วมา
มันยังใส่อยู่นี่ว่าสิเศร้าใส่นี่
อืม
อยู่นี่มันใส่เดือยไว้อยู่นี่ฟอกสบาย
อ๋อเป็นเป็นนอๆ
คือจังเขาอั่น
แต่มีหูมีหูเสียบนั่นถูกปะ
คือจังเขาใส่ลูกเกลือไว้นะ
โอ้โหคือใส่น้ำเกลืออืม
มาเขาก็แท่งแท่งใส่เขาก็นอน
อืมแจ้งใส่นอน
มึงโทรศัพท์เลยตัวนี้ทิ้งไว้
ไหล อ๋อไหลออกไปพอแล้วก็เข้ามาขึ้น
ถ้าฟอกนี่สิ ไหลออกเส้นสีน้ำเงินไหลออก
อืม
เป็นเลือดดำ
อืม
มันนี่เลือดดำเลือดแดงมาเขาเครื่องเขาตัวฟอก
อืม
เขาตัวฟอกก็ไหลกลับมาใส่สี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมง เดี๋ยวนี้ไปสามมื้อ
ไปทำกันซุก
จันทร์พุธศุกร์ มื้อวันอังคารเนาะพอดีกันพอดีพอดีกันนั่นแหละเขาจะถามมั่นใจว่าอยู่บ่กันอยู่เขาก็สิมา
เออ จันพุทธ
อันบ่ว่าคำบ่คำก็สิไปนั่นหมู่แล้วอยากไปเยี่ยมอยากมาให้กำลังใจ
เออ
บ่ได้มีหยังมาฝากบ่หยังมามากมาย
อยู่นี่เออ มายังหรอก
อยากอยากอยากมาหามาเยี่ยมว่าเออเฮามัน เคยมาช่วงหนึงแล้วก็ บ่แม่นว่า อยากมาแต่ยามหมู่หลายๆอย่างนี้มาบ่แม่นเฮาความคิดเฮาว่าอ๋อ
เอ อมามา
คนเดียวเฮาก็มาได้เออพอดีว่าแม่นว่าอืม
เอาไปอยู่นี่ละ จริงๆแล้วก็ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันพุธ เราไปตรวจโรคแล้วตรวจมดกระดูก
โอ้ อืม
หมอนะ มาหลักเป็นรถมามันได้เนี่ย
อ๋อมาแลก
เข้าไปฟอกเขาก็ให้ลุงขับรถไปให้
โอ้ลุงเอารถไปให้
แต่ว่ากันเขาสิไปแซงเขาก็ขับไปเอง
อืม โอ้ขับได้ยินบ่
เขาก็ขับรถจริงแล้ว
รถ
เราเก่งอ๋อ
รถเกียร์ออโต้น่ะ
เดี๋ยวตัว
อืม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 
จ้ะ
รถให้เดิมๆก็ขับอะไรแล้ว
เออรถนั่นบ่ได้ดอก
อืม
ใส่พลังหลายรถ
จ้ะ
ใส่ขับได้แต่รถอันเดียวตัว
เออ เอาขาเดียวเลยขยับไปขยับมา
อืมอืม
มือนี่ก็ไปอยู่มันบุกอยู่ หากินก๋วยเตี๋ยวกลับมา
อ๋อ อืมอืม
อืม
ยัง
ดีแล้วลุกไปได้มาได้มัน
ก็พอไปได้มาได้เนาะค่ะเนาะ
มันสบายกว่านั่งเออ
ยังไปได้ไหม
ไกลๆเนาะจ้ะ
ฟอกก็เสียเพิ่นขับไปให้ ตอนไปนี่เขาขับไปได้สิขับไปได้อยู่คนได้
อืม
แต่ว่าฟอกแล้วนี่มันสิเป็นคนเมาเหล้า
โอ้ เลือดใหม่มัน
เลือดมันเท่าไหร่อยู่โตนั่นนี่
อืม
อืม
ตัวไข้เมาเหล้าเมมันเสียงสั่น
โอ้ <laughs> คุมตัวเองบ่ได้
ตี ออกตีละกาจนจนเลยงาน
เออ
อืม
พอพวกน้ำกันพอโรงเรียน ก็เป็นพร้อมกันนี่นะ
อืม
เราก็ตีละกาทวนทวนนะ
อืม
เด็กเรียนอุ้มกันเนี่ยเราขับรถมาอีก
จ้ะ
รถเราแห่งคันใหม่ๆ
อืม
โตโยต้ารุ่นใหม่ล่าสุด สิไหวใส่รถเขาเนี่ยห่วงกันไหวไหว
อืม
อืม
มันบังคับรถไปอยู่
แม่นอยู่ดอกเฮาเคยเมาเหล้าแต่แต่โจใหม่ๆนะกินเหล้าบ่ทันเป็นนะ
เออ เออ
ไปกินกับหัวหน้าแหน่กินกับนี่นะ ขึ้นมอไซค์ยังขึ้นบ่ได้ แต่ว่าคันขับได้ไปได้นะแต่พอสิลงเนี่ยย่างบ่ไปบ่เป็นเลย
เออ เราเราเราเออ
ลงทวนเลย
มันนั่นคุมตัวอะไรมันจะลง
เออคุมตัวบ่ได้เมาเหล้านะ
ตั้งสติมันไหลอยู่ดอกสีย่างตรงๆมันบ่ไปตรงแล้ว
เออ มันบ่ตรงให้
มันเซ่เขาหัวมันมือเขาก็เลย
เออ
อืม
ก็เลยว่านั่นเลยกล้าครับ
อืม
แต่มันจริงมันปีนึงครบปีแล้วได้
ค่ะ
มันที่สี่พฤษภาพวกตัวมาเยี่ยมเฮาแล้ว
โอ้
ไปโรงพยาบาลมื้อนั้น
สี่พฤษภาอืมอืมอืม
ปีหกหกอ่ะ
สี่ปีแล้วแม่นบ่เนี่ยจากมื้อนั้นน่ะ
ปีหกหก
หกหก
โอ้เป็นปี
หกเจ็ดปี
โอ้ย
หนึ่ง
กว่า
ปีกว่าปีกว่าอืม
ปีกว่า
มื้อนั้นล่ะคืนนั้นล่ะไป เข้าไปเฮ็ดหัวใจ
อืม
น้ำท่วมปอด มื้อเฮานั่งกันอยู่ไหน
เออนั่งคุยกันอยู่เอา ก็
ตกขึ้นมาตีสอง ลูกเคยอยู่
โอ้ ย
ลูกเคยเอาขึ้นรถไปเลย
ไปคือว่าสิเป็นเนาะมื้อนั้นก็อยู่อยู่ดีมีแฮงอยู่เอออยู่ดีมี
อยู่ดีอยู่เออแต่ว่ามันบวมหมดขานี่
เออ
เลือดนี่บ่เห็นเดี๋ยวนี้มันเศร้าล่ะ
อืม
หมอว่าเออมันดีแล้วรักษาตัว บ่เกินสองปีเขาสภาพเก่าแล้ว
เอออ๋อ
แต่ว่าสิ่งที่มันบ่สภาพเก่าคือเวลาจันทร์พุธศุกร์ต้องฟอก
โอ้ต้องฟอก
ไม่ฟอกไม่ได้
เออ
เพราะฟอกเนี่ย ของเสียในเลือดมันจะคั่ง มันมันจะขึ้นสมอง
อื
ขึ้นสมองขึ้นไต
ม
เข้าไปในไตเข้าไปในหัวใจ
ของเสียนะ
สูงสุดเออมันคือเข้าไปใน ปอด น้ำท่วมปอด
อืม
มันบังคับน้ำหนักเข้าให้อยู่แปดสิบเอ็ด
แปดสิบเอ็ด
จุดห้า ที่แรกเจ็ดสิบเก้า พอออกเหลือเจ็ดสิบเก้า
อืม
เพราะไปขอขึ้นเพราะมัน มันเมื่อยนะ น้ำหนักเขามันเริ่มดีขึ้น
อืม
หมอก็เลยเพิ่มขึ้นอีก กิโลนึงกิโลครึ่ง
อืม
เป็นแปดสิบจุดห้าเดือน ถ้าเกินนั้นเขาบอกออกว่า
อ๋อ
เมื่อเช้าสั่งเลยแปดสิบสอง
เดี๋ยวมันได้ซ้ำนั่น
เกินไปหลายกิโลครึ่งน่ะ
อืม
เผาเครื่องน่ะสี่ชั่วโมง เขาจะดึงน้ำออก น้ำก็ของเสียออก แต่ว่า ไตเนี่ยดีขึ้น
อ๋อไตดีขึ้น
ไตดีขึ้นแต่ว่าผมไม่ผลแล้ว เพราะว่าไตก็สามารถที่ ขับ ขับเหนียวออกมาขับของเสียป้องของเสียได้
อืม อืมต้องใช้วิธีฟอกเอาเท่านั้นอ๋อ
ขับออกมา ขับออกมาได้แค่นั้น
ไม่น่า
ของเสียอยู่ที่ แต่วิธีฟอกอย่างเดียว
อืม
แต่ว่าบอกหมอว่ามีวิธีอื่นอีกบ่
อืม
มีเหลืออีกหนึ่งวิธีก็ เปลี่ยนไต
อืม
อืม
ก็หายากแน่เนาะ
มันหายาก
อืม
เขาโรคใหม่ ใหม่โย่ไอ้คุณลูก ใหม่หน้ามากแต่ว่าก็จะช่วย คนคนที่
ก็ เห็นเขาไปออกรายการว่าคนที่ เปลี่ยนหัวใจหยังเนาะที่ว่าพอติดตายปั๊บก็ต้องฝากไว้ในก็จักชั่วโมงต้องไปผ่าตัดแล้วก็เอาเข้าเย็นแล้วก็ใส่ผ้ามามาเปลี่ยนภายในจักชั่วโมงจังสิได้
เออ
ก็ว่าเออมันมันเฮ็ดได้เนาะก็เลยว่าแพทย์เออ
ถ้ามีคน ถ้ามีคนที่เปลี่ยนไตให้เฮานี่
เออ
ตัวเอาเลือดไปตรวจใจเดินในนั้น
อืม
แต่ว่านั้นไตปั๊บนี่เฮาอยู่ผีเฮาต้องไปภายใน
อืม เออ
สิบชั่วโมงให้ฮอดกรุงเทพ
เออเอาโอเคไปเข้าห้องผ่าตัดรอกัน
เพราะว่า
ถ้าพุ่นก็ผ่าตัดเอาไป
ทางคุณพามาแล้วเขาเขาพามาแล้ว
เออ เออ
เขาสิท่าหาได้แค่สิบชั่วโมง
เออ
อืม
อืม
แต่ว่าโอ้ ชีวิตเลยว่าบ่เปลี่ยนหัวดอกตายกับตาย
เป็นจังหวะ
เอ่อตอนนั้นมันเป็นขั้นตอนสุดท้ายถ้าเขาว่าได้อาจจะต้องเปลี่ยนก็ได้
เออ
อืม
สมมุติสมมุติว่า
เออ
มัน
อ๋อมันได้แล้วเด้อเขาฮอดคิวเจ้าแล้ว
มันได้จริง
เออ
ถ้าถ้าได้เขาว่าให้มาสแตนบายอยู่ไอ้
อืม
ล่างมา
อืม
อยู่ใกล้ๆกันละ
เออ
คือเขาอยู่ตอนปีตอนหาผ่านมา
อืม
เขาว่าโอ้ยเขาอยู่ตอนนั้นกลับไปอยู่บ้านเนาะ
อืม
อืม
สีเขาอยู่คุณก็ ลูกให้บอก
อืม
มันก็ดีที่เราอยู่ลูกก็ดูแลดี
อืม
แต่ว่ามัน มันอยากกลับมาบ้านเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าไปอยู่พุ่น ผู้เก่งแล้วก็ต้องไปอยู่พุ่น
ไม่พูดเนาะ
อยู่นี่ก็ไม่ไปอยู่
อืม
ไปอยู่ได้ได้อยู่ วันอาทิตย์ก็ไปแซวก็บอกน้องอยู่เนี่ย
เออเออเอาดีดีแล้วดีแล้ว
ไปก็พูดเนี่ย
อืม
ไปก็พูดไป จะนอนเลยโอนกันไปนั่นบอกน้องว่าเอาท่อโมสักคน
อืม เออ
ถ้ามันพอพ่อเขาจะเอาพักกันออกอีกก็เออไม่ยาก
อืมเออ ช่วงอยู่ในเกตของเราคนละห้าพันลงคันเลย
อืม
แต่มันบ่พอก็ใส่น้ำตัวนี้ เดี๋ยวไปเรือก็เอาเข้า
อืม
เอ่อของที่ว่าซอยกันน่ะนะ
บางน้องมันบางน้องมันบริหารจัดการใคร
อืมเออ
อืม
เอามันเบิ่งแล้วมันสิประหยัดขึ้นหนึ่งไม่เลี้ยงข้าวเที่ยงโอเคเพราะสีเกตมันเลี้ยงข้าวเที่ยงไง
อยู่บ่เลี้ยงถึงบ่เลี้ยงอะ
เออ เออ
เฮาก็สิซื้อปิ้งไก่ไปจักสิบห้า
เออก็
เออนั่นล่ะหมาย
ปิ้ง
ก็พากันคือ
ถึงว่า
ก็
จั่งซั้นล่ะค่ะ
เอาหมักหมูทั้งคุณเขาเอาหมูมาแห้งสิหลายกว่าไป
จ้ะ
เฮงหลาย
อ
อีกเลย
กว่าเขาเออ
า
บ่ที่พวกเขาเตรียมว่าหนึ่งเพื่อนมาแต่ไกลอยากให้เพื่อนได้กิน
มีหยังก็เอาไปสู่
นั่นล่ะนั่นล่ะก็เรียนนั่น
เพราะมีหนึ่งครั้งเท่านั้นนะที่เพื่อนจะมาเยี่ยมเราถึงจังหวัด
เออ
คือคือมุมมองมองต่างกันไง
นอนมึงว่าหันมาแล้วเท่าไหร่หกสิบคนหกสิบกว่าแล้ว
เออ เออ
จ้ะก็เยอะอยู่นะ
ทั้งเงินทั้งแม่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม เอาบ่ทันได้ลงดอกเขาว่าสิลงวันที่ยี่สิบสี่พุ่นว่า
เออ
เออวันที่สามสิบแม่สามสิบกันสิพร้อมบักบ่เทื่องว่า
เขาเลยเอาซื้อตัวไปแล้วอยู่ในหัน
เออ
ก็รู้อยู่ดอก
บ่อันมันเอาออกแล้วมันว่าอันสิอันเอาโรงแรมเครื่องฝากบ่เฮาเอาไปภูดินก็ได้เฮาบ่ได้อยู่นำหมู่ก็ได้ไปอยู่พุ่นก็ได้
นั่น โอ้ยอยู่ใกล้ ไอ้มันจ่อๆกันล่ะ
ไอ้กิโลเดียว
มันอยู่ใกล้ๆกันเลยไป
อ่า เฮาก็มาว่าบ่หยังผู้เออ
แล้วงานก็ไปแจ้งกลับไปนอน
ก็เลยว่าอันพวกเขาอยากต่อเขาต่อเฮาก็สิไปนอนเงียบๆอยู่กับซุมพวกเขามักเงียบๆนะ
เออ
เออบ่ต้องไปอยู่ให้คนแซวอยู่ต่อหน้าดอกว่าซั่นดอก ก็เลยว่าเอาเอาให้สมใจก็ได้เขาก็เลยว่าให้สมให้หมอเกมว่าเอาสมใจก็ได้ของบ่เป็นหยังดอก ก็เลยว่าเขาเขาอยากได้ร้องเพลงอยู่ก็เออให้หมอไป
เนี่ย เราก็อยากเห็นหมู่เป็นเจ็ดตัวไทยเออ
เออ
แต่ว่าเห็นนั่น ภาพแบบมันย่ามาได้ตอนนั้นโอ้ยหนักกว่าเฮาด้วย
เอ้านะ คือไปดูเลยครั้งที่ว่าเราลำบาก เพื่อนหลายๆคนลำบากกว่าเราเอ้าที่ดี
มันมันว่าวันหมู่บ้าน เป็นอันสิมือ เสียงเล่านี่สิตอนบ่ไม่ตอนไหน ตอนเขายัดใส่ปาก
อืม
เขาทอยัดปากบ่มีเสียงเลยเด้
อืม
เสียงดังเลยตายมาว่า
อืม
ไม่มีทางแก้ไขตาย
อืม
คือจะได้เลย ที่บอกได้ว่า บอกว่า นี่นะ
อ่า
บอกว่า บอกมาบอกมา ดีขึ้นดีขึ้น บอกว่าเอ้า
อืม
เอาไปนี่หันได้จริงมา
เออ
เสียงมาแล้ว
เตรียมมาแล้ว
อืม
แต่ตอนนี้ยังพอได้หูเรื่องกันได้ว่าติ
โอ้ยก็ได้ซ้ำนี่เนาะ
เออเออ
บอกกันหูเรื่อง
รู้เรื่องแล้วเดะเว้าดี
อืม
เออ
ขึ้นแล้วเดะค่ะ
เออ
บอกตอนนั้นบอกบ่หูเลย
ค่ะ
แต่อ้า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 ใส่ใส่มือ
อืม
ปานภาษาใบอะ
อืม
อืม
ก็ดีขึ้นนะ
ค่ะ
นั่นแหละเอาแวะมาเพื่อให้กำลังใจเด้อ
ตอน โอ้ยบ่ได้ไปเอาน้ำไม่กิน
เอาเอาเนี่ยมีมีได้ใครมาใครเอามามอบให้ไปตะกินแน่ ใครกับใครจากเพิ่นมาจากโรงเรียนดอกที่มอบต่อ
หมอบังคับไปกินไข่มือละหกหน่วย
เออเออนี่พอดีสั่นถึกแล้วถึกแล้ว
พอดีพอดีเลยค่ะพอดี
เออ
อ่าเอาคุณแม่
เลยค่ะ
คุณโอ
ค่
อ่า
้
ะมาฝากค่
ยขอบคุณเลยขอบคุณเลย
เป็นใครจากโรงเรียนบ้านกระดาอุ่มแสงเลยมอบต่อเลย
ะ
อ๋อครับครับครับ
หายไวๆบ่
อ่า อ่า
เอา
หายไวก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่อยู่นำแต่เรานี่
เอาเอากุญแจมาไปเปิดตัวนั้น ให้คนนั้นเขาไปเปิดเอาน้ำไม่กินอยู่ตู้เย็นดู ไปเปิดเอาตู้นี่ตอนนี้ตัวอะไรตัวนี้ นั่นข้อนั่นนะ
ค่ะ
ไอ้น้ำเย็นมากเอา
อืม
หมอบังคับให้กินเช้าสามแลงสาม
เออดีแล้ว
เอา โอ้ตาย
มันดีต่อให้กินไข่ได้
จังว่าอั่นบอกพวกกันเลยว่ามื้อ ผู้ใดอยากรู้เรื่องการฟอกไตเลยมาหาเฮาเลย
<laughs> เอาอย่างนี้เขาก็เขาไปเรียนรู้ตรงเนี้ยเออ
เราสิขึ้นเวที เราสิขึ้นเวทีบ่ให้ฟังเลย
เออคือว่าไงว่า เขาว่าฟอกไตเนาะแต่เขาบ่ได้เบิ่งกระบวนการ
เออ
เส้นเลือดจังได๋แค่ว่าเอาไปบอดฟอกไตก็เบิ่งได้แค่นั้นเนาะไปเบิ่ง
ฟอกอยู่งามขา
เออ
มาฟอกอยู่นี่
อืม
มาฟอกอยู่นี่สามจุด มันจะไล่กันมาไล่กันมาไล่กันมา
เอาอยากให้มีเวทีเว้าเด้เพราะว่าคนที่ป่วยเขาบอกว่า
เอาอัน
คือพูดถึงการเจ็บป่วยดูแลตัวเองของเพื่อนที่มีประสบการณ์ครับ
เออ ไอ้ พยาบาลเชี่ยวเฮ็ดเชี่ยวชาญพิเศษ
อืม
จ้างเขาไปเว้าชั่วโมงหกละหกพัน
เออ
ว่าอยู่รามา
เจอมาอืม
พยาบาลรามา
อืม
ยี่สิบแปดคนเขาไปบอก
เออ
เขาไปไปเว้าสามสิบนาทีเขาเศร้าเพราะว่าเสียงเขามันสิเบิด
เออ
เขาจะได้ประสบการณ์ตรงจากคนฟอกนะ เขาบอกให้ฟังให้เขาสามพัน
อืม
โอ้ แล้วก็มาซื้อกัน ขนม <coughs> ฟอกน้ำกันอยู่หั่นเลย
<laughs> เออ
อยู่รามามันฟอกหลายเนาะ
อืม
มีแต่พวกมีเงินมีทองไปฟอกโอ้ย
เพราะมันมีทางเดียวที่ขยายระยะเวลาการตายออกไปอีกนะ
เออแม่น
บ่ได้ว่าพอตายแล้วมันต้องขยายไปอีกเออ
ผู้ ผู้อยู่ข้างเขาอั่น ฟอกตั้งแต่อายุไอ้ยี่สิบปีเดี๋ยวนี้
อืม
ห้าสิบสามสิบปีแล้ว
พูด ฟอกตั้งแต่ยี่สิบอ่าสรุปแล้วการฟอกมันอยู่ได้นาน
มันอยู่ได้นาน
เออมันบ่แม่นว่าสิตายง่าย
การฟอกไตบ่เป็นโรคเด้
เออมันโลก
ว่าเป็นการเสื่อมสภาพของร่างกาย
เออเอาของเสียออกโดยใช้ระบบเครื่องเอาของเสียออกแทนนั่นเอง
ของเสียเออ งั้นจะเปิดเข้าไปได้บ่
ของหนัก
เออ ไอ้มีกุญแจตัวนึงนะ
เบิ่งคือแจ้งอยู่
เออมันบ่มีอันมัดนะ ไว้เหมือนก้อนหมู่
เขาหน้าได้เฮ็ดอยู่ว่าปีนี้
นี่แหละลงไปแม่นเบิดเลย
แม่นบ่
เพิ่นเว้าอยู่ตัวว่า
อ๋อจักไร่อยู่นี่
นี่สิบหกไร่
สิบหกไร่
อยู่คนอยู่คนก็สิบหกไร่
โอ้ สามสิบกว่าพุ่นติบ่
สามสิบสองสามสิบสี่ไร่
อืม
หน้าสามสิบสี่ไร่ลงทุนเป็นแสน เฮ็ดบ่ไหวเฮ็ดบ่ได้
เออ
เฮ็ดหยังบ่ได้จ้างอย่างเดียว
อืม เอาจ้างอยู่แล้วจ้างอย่างเดียว
เออ ขายก็สิได้ทุนมันล่ะก็ไว้แต่กินนั่นล่ะ
เฮาเฮ็ดมีกำไรไร่ละ สองพันสี่ ปีนี้
โอ้ยก็ดี
สี่ไร่เลยเนี่ย
เป็นดีแล้วเนาะ
อ่าได้กำไรอยู่ เก้าพัน กว่า เก้าพันเก้าร้อย อยู่
คันเฮาเฮ็ด
เกือบหมื่น
สามสิบกว่าไร่ก็สิมีกำไรเป็นหมื่นเป็นแสน
เอ้าเพิ่นแล้ว
อืม
คือมื้อนี้ ผ่านมาไปกินข้าวเที่ยงครับหัวหน้ายุ่นอยู่บ้านสมปอยราศีสไล
อืม
เป็นหยังจัง จังเฮ็ดนาบ่เซา คุณลองเอาเงินทุนเนี่ยสมมุติเฮาเฮาเฮ็ดทุน อ่าสี่ไร่เฮาทุน หนึ่งหมื่นสามพัน คุณเอาเงินไปฝากที่ไหน หกเดือนแล้วได้กำไร เก้าพัน กว่า นี่บ่
เออ
นี่การเห็นหน้าว่านี่คิดง่ายๆว่าเป็นอย่างจังบ่เศร้าเห็นหน้าคุณทำให้มีให้มีคุณภาพ
อืม
เขาก็จะได้กำไรเพื่อเลยว่าเขาตั้งเป้าว่าอ๋อ อย่างน้อยๆมีเงินเข้าเฉลี่ยแล้ววันละสามสิบบาทเป็นเงินเก็บซื้อทองได้ คนเห็นหน้าอย่าบอกว่าขาดทุนเจ้าคุณต้องทำแบบมีหลักการเขาพยายามเอาซุปเปอร์พีเขาโพดเนี่ย
เออ เออ
คือตัวร่องพื้นไงปุ๋ยเคมีหาอะไรเขาใส่อยู่สามกระสอบเอง
เออ
สูตรยี่สิบไปยี่สิบนี่เขาไม่เขาไม่เสียอะไรเลย สามพันสามปุ๋ยเคมีแต่ว่าซุปเปอร์พีหากระสอบเอาตกกระสอบละหกร้อยเก้าสิบเจ็ดเจ็ดห้าสามห้า นอนเขาเขาจ้างมาตัวอย่างเขามีหน้าที่คือไปถ่ายรูปซื่อๆนี่
ดีบอกมันดีนะ
โว้ยก็ดีแล้วเนาะ
มันดีปีหน้ากันจังว่ากัน
อ่า ไร่ละหนึ่งเอ่อไร่ละหนึ่งกระสอบหาที่วานพร้อมเขาเลย
เหรอ
วาน
มันไปเล่าเพิ่น
เออห้องพื้นเลย บวกปุ๋ยเคมีสูตรยี่สิบแปดยี่สิบไร่ละสิบกิโล อ่ะบ่เป็นหยังไร่ละสิบกิโลคือนี่คือหลอกวาน วานเสร็จประมาณสักสองเดือนวานอีกไร่ละสิบกิโล
เนอะ
แล้วครับยี่ภายในยี่สิบกันยายนนี่ไร่ละอีกสิบกิโลหาไร่ของเขาเขาใส่อยู่สามกระสอบพอดี เขามีกำไร อ๋อวิธีนี้เขาเขาพิสูจน์ว่ามันมีกำไร พอเขาเขาใส่อาจารย์คือเชิญอาจารย์มาบอกเลยหว่านนาแห้ง
อืม
เป้าหมายหนึ่งไร่หนึ่งตัน ปีนี้เฉลี่ยแล้วเขาบ่ได้หรอกเขาได้หาห้าร้อยสิบห้ากิโลต่อไร่แต่มีกำไรถาเขาได้หนึ่งตัน
อืม้
โตขึ้นว่ามันสิบ่มีเงินบ่
โอ้ย ในหนึ่งตันแล้วก็ได้สามสิบตันไปแล้ว
เอ้าหมดแล้ว
สามสิบตัน
ขนาดหน้าเฮาแรงๆได้แบบบ่มีน้ำบ่โตตกบ่มีน้ำแต่ว่าเฮาแบบรอจน
น้ำดีได้ดิฝนตกเออ
เอาคิดว่าหน้ามันมา ก่อนยี่สิบกันยาแค่ สองสาม วันมันมาคือเดียวรอบเดียว ใส่ปุ๋ย บางทีมันยังได้ปานนี้ แล้วเฮาเฮ็ดหน้าเฮาก็เฮาก็โม้ล่ะคือซุปีหน้าเฮานี่เป็นหน้าแง่ขี้ลายของหมู่แต่ปีนี้มีคนมาถามเจ้าเฮ็ดแบบใด
เนี่ย เออ
อ่า
แต่ว่าว่า
คนมาสนใจเฮาเลยเฮ็ดแบบใด
ได้อัน ไร่ละห้าร้อยกิโลนี่มันสุดยอดเลย
อื้อ แล้วแล้ว
อะไรอะไรไร่ละสามร้อยกิโล
บ่ บ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าหญ้าอาจารย์ว่าเกิดไปใช้วิธีตัด
อืม อืม
เราทำให้มีน้ำมันโอ้ยมันขึ้นมามันงามผิดหูผิดตา เอาก็เลยว่าบ่อยเฮาคุยก็บ่ได้ <laughs> มันเป็นจังซั่นอีหลี เออ
บริษัทขายอยู่ไหน
เฮานี่แหละ
ว่า
ผู้แทนจำหน่าย
ไกลปานนี้มาส่งอยู่
<laughs> มาครับ อืม สามสิบไร่กับสามสิบกระสอบมาเลยง่ายๆ
เออ โอ้เฮาเห็นหน้ามันจะเกิดดอกนะ
วันนี้ปุ๋ยเคมี ใส่สูตรคือยี่สิบแปด ยี่สิบ โตที่ใส่หลายกว่านี้ก็เน้นแค่ อ่ายูเรียเพิ่มไร่ละสักสามกิโลอยากให้มันเขียวคือเขานะ
อืม
แต่ว่าต้นนั้นมันสิเป็นโตงามต่อไปเอง ให้ตกแล้วประมาณไร่ละสิบกิโลสามครั้ง ไร่สามครั้งแต่มือวาน ประมาณอีกสองเดือนเดือนหนึ่งประมาณยี่สิบกันยานี่ต้องว่านให้ได้รอบสุดท้าย
เออ
เพราะว่าไม่ธรรมดาเขาบอกว่าถ้าถ้ามาได้นี่คือ เขาพยายามมองว่าเขาสิพัฒนาหน้าเขาได้จังได เขาเป็นลูกชาวนาโดยสันดาน
เออ
เขาต้องปรับปรุงหน้าพ่อแม่ให้ได้แล้วก็เอาอาจารย์มา เราพาเขาไปเบิ่งหอโรงงานผลิตพุ่นใดอยู่ท่าม่วงกาญจนบุรี
เออ
ไปเบิ่งหมองเฮ็ดพันธุ์เขาอยู่ อำเภอดอนเจดีย์หนองสาลายหม่องพระนเรศวรรบกันพุ่นไปเบิ่งเขาเฮ็ดอ๋อ เขาเฮ็ดหน้าตม หน้าตม